สวัสดีค่ะ แอดมินฟ้านะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึงการทำตาสองชั้นสายเกากันนะคะ
Beproud
How to ทุกคนเคยสังเกตไหมคะ ไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหนสาวไทยก็จะอินกับตาสองชั้น หรือว่าอินกับความเป็นเกาหลีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของซีรีส์เกาหลีเอยเนาะในเรื่องของ K-pop Girl Group ส่งผลเนาะมาถึงในเรื่องของการทำตาสองชั้นด้วยนะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะจะเกี่ยวอะไรกับตาสองชั้น เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ดวงตาสองชั้นแบบสาวสายเกานะคะ ก็คือเป็นลักษณะคนเอเชียเนาะจะมีไขมันเยอะนะคะ ชั้นตาค่อนข้างเล็ก โดยหางตาเนี่ยจะชี้ขึ้นนะคะ แล้วก็หัวตาจะปิดรวมถึงเปลือกตานะคะ มีความค่อนข้างหนาเลย โดยรวมก็คือเป็นตาสองชั้นลักษณะแบบคนเอเชียค่ะสำหรับดวงตาแบบสาวสายเกานะคะ ก็คือมีความกุ๊กกิ๊ก friendly นะคะน่าเข้าหา แต่ว่าอาจจะไม่ได้ดูแบบแบ๊วมากเนาะ ซึ่งการแต่งหน้าของสาวสายเกาจะเน้นความเป็นธรรมชาตินะคะ ผิวหน้าดู glow เนาะ แล้วก็การเขียนคิ้วก็จะปัดเป็นแบบเส้นตรงๆ ให้กลืนกับเนื้อผิวของเรา ซึ่งของฟ้านะคะทำในส่วนของเทคนิคการทำตาสองชั้นเนาะ มีเทคนิคการเปิดหัวตาเพิ่มนะคะ แล้วก็ตัดแต่งพวกไขมันนะคะ รวมถึงหนังตาออกด้วยเนาะ เพราะว่าเดิมนะคะก่อนทำตาเป็นคนที่หนังตาค่อนข้างตกเนาะ หรือเรียกว่าชั้นตาหลบในนะคะ ก็คือบางวันนะคะจะมี2ชั้นเนาะ แต่ว่าบางวันก็ดูแบบไม่เห็นชั้นเลยนะคะ อันนี้ก็เลยเป็นปัญหาที่ทำให้เราอยากมาทำตาเนาะ แล้วก็เลือกเป็นชั้นตาแบบสายเกาหลีนะคะ เพราะว่าเป็นชั้นตาที่มีความคมชัดเนาะ แต่ว่าเป็นชั้นเล็กนะคะทำให้เวลาแต่งหน้าก็มองเห็นชั้นตาตัวเองด้วย แล้วก็ตอนนี้นะคะรู้สึกว่าตัวเองแต่งหน้าง่ายขึ้นมากๆเลยค่ะ ใครที่อยากมีชั้นตาสวยๆสายเกาแบบฟ้านะคะ อย่าลืมทักเรามานะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อรับข่าวสารในส่วนของการทำศัลยกรรมนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉잉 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 비동사 플러스 ing LOV를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어지.